สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแผนดีนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับเหรียญ ADA นะครับ ก็มาดูภาพรวมกันใหญ่ๆเลยนะครับ ว่า ทำไมผมมองว่า ADA จะกลับตัวขึ้นไวนะครับ ก็ตอนนี้ ADA ได้ขึ้นไปทำจุดสูงสุดและย่อมาแรงๆนะครับ ก็ ถ้าส่วนตัวมองว่า มันย่อลงมาแค่ครึ่งเดียวนะครับ จริงๆแล้วถ้าเป็น ADA คู่แพรของ Bitcoin นะครับ มันลงมาแค่ครึ่งเดียวนะครับ หลังจากที่ขึ้นมาเยอะนะครับ เนี่ย ขึ้นมันลงมาแค่ครึ่งเดียวนะครับ ก็ถ้าตามสูตรของผมนะครับ มองว่าหลังจากที่เปิดตัวมาใหม่ ๆ นะครับ ก็ ผมจะทำเป็นเส้นให้นะครับ ว่าตอนนี้ ADA ใกล้แล้วนะครับ ใกล้แล้วนะครับ ใครที่รับต่ำๆกว่า 0. แถว 1 ดอลลาร์นะครับ แถว 1.2 1.1 ถือว่าโอเคนะครับ ADA นะครับ เร็วๆเลยนะครับ นี่นะครับ มันวิ่งมานะครับ ก็ขึ้นนะครับ แบบนี้นะครับ ย่อลงมานะครับ ตอนนี้มันจะกลับขึ้นไปที่ ราคาแถวถ้าตรงนี้ถ้าเทียบเป็นราคานะครับ แถว 2.4 นะครับ แต่ก็ใช้เวลาพอสมควรนะครับ กว่าจะกลับไปที่ 2.4 ได้ เพราะแท่งที่เห็นเป็นแท่งเดือนนะครับ ก็ ผมจะมองคาดการณ์ของ BTC คู่แพรของ ADA นะครับว่า มันจะทำทีขึ้นไปกลับไปทำไฮเดิมได้ไหมใครที่เคยดอยแถว 3 ดอลลาร์นะครับ มีโอกาสนะครับ แล้วก็มีโอกาสสูงนะครับ เพราะหลังจากที่ ขึ้นไปที่ 2.4 ได้นะครับ แล้วมันมีโอกาสขึ้นไปยืนเหนือไฮเดิมนะครับ ยืนเหนือไฮเดิม3 ดอลลาร์นะครับ มีโอกาสสูงมากเลยนะครับ ที่จะทะลุไฮเดิมขึ้นไปจอดแถว อันนี้คำนวณราคาไม่ได้นะครับ เพราะว่าไม่ได้เทียบกับ ADA ว่าล่าสุดมันลงมาจากที่เท่าไหร่นะครับ แต่ผมมองว่า BTC จะแห่ลงมาปั๊ม ADA แน่นอนนะครับ อันนี้นะครับ ไฮมันจะอยู่สูงสุดนะครับ อันนี้เป็นไฮที่2ไฮที่3นะครับ แต่ไฮแรกอยู่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ถ้าใครเป็นสาย BTC จะรู้นะครับ ผมไม่ค่อยเล่นสายนี้นะครับ นี่นะครับ ถ้าทำลายจุดตรงนี้ได้นะครับ มีโอกาสขึ้นสูงนะครับเนี่ย BTC จะออกมาปั๊มแน่นอน จะเป็นทรงนี้นะครับ สำหรับ ADA นี่เป็นการคาดการณ์ไว้ล่วงหน้านะครับ การคาดการณ์ไว้ล่วงหน้า เดี๋ยวมาดู ADA ทับ US นะครับ US นี่เป็นคู่แพร์ BTC นะครับ มาดูกันนะครับ นี่นะครับ ผมทำไว้แล้วนะครับ ADA รอบเดือนก่อนเลยนะครับแท่งเดือนนะครับ แท่งเดือนนะครับก็วิ่งไปจุดสูงสุดนะครับแล้วมีการเทลงมาที่จุดไฮเดิมนะครับ ไฮเดิมวันที่1กุมภาพันธ์ปีที่แล้วนะครับแถว 1.4 1.4 นะครับ มันมีไฮที่1อยู่นะครับนี่เป็นไฮที่2ไฮที่1อยู่ที่ 0.3 นะครับมีการเนี่ยนะทำไมที่เมื่อกี้ที่ผมบอกคู่แพรของ ADA กับ BTC นะครับ ถ้าจากจุดสูงสุดนะครับลงมานะครับขึ้นลงมาย่อแล้วย่อต่อนะครับหลังจากที่มันทำลายจุดสูงสุดแรกเลยนะครับ มันจะขึ้นมูลขึ้นมานะครับเนี่ยมันก็จะมาถึง 1.4 ก็เหมือนกันนะครับอันนี้ก็รูปแบบเดียวๆกันหลังจากนั้นก็มีการย่อเสร็จกลับขึ้นมาทำลายต่อก็ทำจุดสูงสุดใหม่นะ แล้วก็ย่อลงมาต่อเงี้ยก็จะเป็นสไตล์นี้นะครับ ADA แต่เดี๋ยวผมจะพูดเรื่องราคาแล้วนะครับ ก็หลังจาก ที่ลงไปต่ำสุดแถวแถว 1.0 นะครับแถวประมาณ 1s ต้นๆนะครับ ผมก็ลงฟิโบไว้ตรงนี้เลย คิดว่าน่าจะไม่มีราคาไหนมันต่ำกว่าแท่งนี้แล้วนะครับ หลังจากนี้จะเป็นการกลับตัวขึ้นไวนะครับก็ถ้าเป็นฟิโบใหญ่นะครับ ฟิโบใหญ่จะอยู่ในโซน 1.4 ถึง 1.1 งานนี้ก็จะมีการกลับตัวไปแถว 1.4 ประเด็นแรกนะครับ 1.4 ขึ้นไป 1.5 นะครับแถวนี้น่าจะชนอยู่สักระยะหนึ่งนะครับแต่ก่อนจะกลับตัวไปที่ 1.4 ถึง 1.5 นะครับ เดี๋ยวดูกราฟ week นะครับมันใหญ่เกินไปนะครับ นี่นะครับกราฟ week ถ้าเกิดยืนเหนือ 1.4 1.5 ได้นะครับเราจะเจออีกแค่2ราคาที่เราจะไป สำหรับ ADA จะขึ้นยากนะครับก็แถว 1.6 และ 1.7 แต่มันเป็นโซนแนวต้านเล็กนะครับและมองว่าการเก็บของครั้งนี้ถือว่า ผ่านง่ายครับโอกาสผ่านง่ายนะครับ ก็ถ้าเกิดกลับไปยืนเหนือ 1.7 ได้นะครับเนี่ยมันถ้ามันผ่านง่ายนะครับมันมีอยู่ 1.5 1.6 และ 1.7 นะครับ ถ้าเกิดว่าเก็บของมาต่ำนะครับมันอาจจะถ้าเกิดทะลุ 1.4 ได้นะครับเนี่ยมันอาจจะพุ่งขึ้นมา 1.9 เลยนะครับ พอพุ่งขึ้นมา 1.9 แล้วมันจะมีการย่อมา retest 1.7 นะครับ ก็วิ่งแถวนี้สักระยะหนึ่งนะครับเนี่ย วิ่งแถวนี้สักระยะหนึ่งเพื่อขึ้นทำต่อนะครับ ก็ขึ้นไปจอด 1.2 พอดี 2S 2S แถวนี้ก็คิดว่า โซนแนวรับตรงนี้นะครับ อาจจะ มีไม่มากนะครับแต่ก็เยอะนะครับก่อนที่ใครที่ดอยแถว2ดอลลาร์เนี่ยแถวนี้จะอยู่เยอะนะครับอาจจะ มีคนเทขายเพื่อให้มันเพื่อแบบประมาณว่า ไม่ไปต่อเงี้ยก็อาจจะวิ่งอยู่แถวนี้สักระยะในโซนนี้นะครับสำหรับ ADA ถ้าเกิดว่า มีแรงขายไม่มากนะครับเพราะว่ามันขึ้นไวนะจากการขึ้นไวคนอาจจะรอดูดีกว่าอย่างเงี้ย ผมมองนะครับใครที่ ถืออาจจะเรียกคำว่าถือยาวแบบไม่ยาวแล้วกันนะครับ แบบอยากได้กำไรอยากปิดกำไรที่ไหนดีอย่างเงี้ยผมก็มองว่า แยกย้ายแถว 2.4 ได้นะไม่ต้องรอ 2.46 ก็ได้นะครับ แยกย้ายแถว 2.4 อันนี้เป็นเป้ายาวนะครับสำหรับเป้าวีคนะครับ ผมก็มองไว้ว่า ADA เร็วๆนี้นะประมาณ อาจจะเป็นสิ้นเดือนนี้หรือเปล่านะครับต้องรอดูนะมันจะขึ้นไวสมชื่อหรือเปล่านะลงก็ลงไวนะลงอย่างเดียวเลย ขึ้นก็ขึ้นนะ ก็ 2.4 นะครับเป้าแรกนะครับไม่ใหญ่ก็เล็กของใครบางคนนะครับก็ผมมองว่าเป็นเป้าใหญ่สำหรับผมละกันนะครับเพราะว่าถ้าหลังจากนั้นนะถ้าถามผมว่า ถ้ามันหลุด 2.4 ล่ะเพราะว่ามันเป็นขาขึ้นอาจจะมีข่าวอะไรก็ได้มาปลุกปั่นกันเหมือนครั้งที่แล้วเงี้ยมีสิทธิ์ครับ มีสิทธิ์มากเลยนะ ถ้าเกิดมันหลุดตรง 2.4 ได้นะเป้าต่อไป 2.8 และ 3 ทันทีนะเพราะว่ายังไงก็ BTC ปั๊มแน่นอนนะครับงานนี้นะ เนี่ยนะครับประเด็นแรกตรงนี้แยกย้ายครับ ถือว่าเป็น โซนแนวต้าน3แนวนะครับก็ถือว่าเยอะพอสมควรนะแถว4ดอลลาร์ได้เลยนะก็คือแถวนี้แยกย้ายนะครับยังไงก็ต้องย่อมาแถว 3S เหมือนเดิมนะเนี่ย 3.9 แยกมาเหลือ 3S นะครับเพราะว่าตอนนั้นเราก็ต้องดูด้วยว่า BTC มันเป็นยังไงราคาที่ไหนเท่าไหร่เทียบกับ ADA ตอนนี้นะ ก็ถ้ารอถึงตอนนั้นก็ตามถ้ามันมาตามคาดการณ์ของผมนะถ้าไม่มาก็แล้วไปนะครับนี่เป็นการคาดการณ์ล่วงหน้านะครับก็ถ้ามันมาถึงตอนนั้น BTC อาจจะอยู่แถวๆ 52,000 55,000 ก็ได้นะก็ไม่แน่นะครับเพราะว่า ADA มันลงมาเยอะนะครับ ผมมองว่า ADA BNB เหรียญ Dogecoin นะครับก็จะวิ่งเร็วกว่าเพื่อนนะครับเพราะว่า 2-3 เหรียญนี้ยังไม่ได้ขึ้นไปทำแอปนะครับ ยังไม่ได้ขึ้นไปนำ New High นะครับ ก็ถ้าเกิด BTC วิ่งไป 55,000 และ ADA มาอยู่ตรงนี้นะ แล้ว BTC มันไม่จบ ADA มันก็จะไม่จบนะครับ นี่นะครับก็จะเป็นราคาเก่าๆนิดนึงนะครับ นี่นะครับสุดของ ADA แล้วนะครับ ก็อาจจะมีการขายทำกำไรนะครับ ก็พังผืดนะครับก็อาจจะล่มลงมาไม่เป็นท่านะครับแต่ยังไงตรงนี้อาจจะไม่มีนะครับ แต่ถ้าต่ำกว่านี้นะครับ 3.8 แยกย้ายนะครับสำหรับADA นะครับ เจ้าภาพอาจจะกินเรียบนะครับเราต้องรอดูนะครับ เพราะว่า ช่วงก่อนนะที่ผมทำเพจผมไม่เคยทำคลิปเนาะ ผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงกับ ADA นะครับแต่ทั้งๆที่รู้นะครับว่ามันแยกย้ายกันแถวนี้อยู่แล้วนะ ก็พอมันแยกย้ายเราก็ไม่รู้มันจะลงมามากแค่ไหนนะครับก็หลังจากพักหลังมาผมก็ไปศึกษามาเพิ่มนะครับว่า มันมีการมันลงมาแถวไฮเดิมนะครับส่วนใหญ่มามุกนี้นะครับช่วงนี้นะยังไม่เปลี่ยนทรงไม่เปลี่ยนสไตล์ก็เจอมาหลายเหรียญแล้ว แล้วเดี๋ยวมาวิเคราะห์ต่อนะครับก็ลองดูนะครับเพราะว่าทำไมถึงมองว่าขึ้นแรงครับก็คู่แพร BTC นะครับ เนี่ยนะ คู่แพร BTC นะครับถ้าเกิดมาปั๊มลง ADA ก็ วิ่งแบบมันเลยนะครับเนี่ย วิ่งแบบ ไม่เกรงใจเหรียญอื่นนะ ก็คือเคยเห็นแล้วเนาะ ADA เกิดขึ้นยังไงก็เป็นอย่างนั้นนะ สำหรับนี่ขอลบก่อน ช่วงที่ปั๊มกันเล็กๆกันเนี่ยเห็นไหม ปั๊มกันเล็กๆไปถึง 3S ได้นะแต่ทีเนี้ยเจอปั๊มใหญ่สาย BTC มันต้องมากันแน่นะสำหรับ ADA นะ นี่นะครับเป็นการคาดการณ์ไว้ล่วงหน้าถ้าเจอกันยังไงก็เจอกันคลิปหน้านะครับว่ามันจะเกิดขึ้นไหมนะครับผมลืมพูดนะครับเดี๋ยวยังไม่จบคลิปนะครับอันนี้เป็นเป้าใหญ่นะครับก็ต้องดูรายวันให้ด้วยนะครับ ดูรายวันให้ด้วยนะครับ ก็เป็นคอมเมนต์เล็กน้อยให้กำลังใจผมนะครับ แม่นมากหรือว่าแม่มากครับเดี๋ยวต้องรอดูกันนะครับเดี๋ยวดูนะครับก็อาจจะพิมพ์ตกไปหรือเปล่านะครับ <laughs> ไม่ได้เซลแอดมินใช่ไหมครับ ก็ไม่เป็นไรครับเป็นกำลังใจนะครับขอบคุณครับ ก็ มากันเรื่อยๆนะครับเนี่ยไลน์กลุ่มก็มากันนะครับ ก็ใครที่อยากพูดคุยเรื่องราคานะครับพูดคุยกันรายวันนะครับถ้าหลังจากคลิปไม่จบก็ต้องมาต่อกันที่ไลน์นะครับก็ส่วนใหญ่ไม่จบในสนามนะครับ ก็จะมาถามกันต่อที่ในไลน์กลุ่มหรือเพจ Facebook นะครับ ก็ติดต่อกันมาได้นะคุยกันได้ เดี๋ยวมาดูกราฟ4ชั่วโมงนะครับ4ชั่วโมงนะครับ มาดูกันย่อยๆกันก่อนนะครับ เมื่อกี้ว่าเล็กแล้วนะครับพอขยาย4ชั่วโมงมาใหญ่นะครับเนี่ย <laughs> ก็จะเอาละเอียดให้อีกนึงนะ เอาละเอียดให้อีกหนึ่งนะครับ ตอนนี้นะครับ สำหรับ ADA 4 ชั่วโมงในคืนนี้นะ ทีแรกคิดว่าน่าจะชนเหมือน BTC หรือเปล่านะแต่ตอนนี้ไม่ชนนะครับ ผมไม่แน่ใจว่า BTC ตอนนี้อยู่ที่ราคาไหนนะ แต่ ADA ดูดีกว่านะครับเพราะมันขึ้นมาแล้วแต่ BTC ความจริงต้อง 44,000 นะครับ ก็ถ้าดู ADA ตอนนี้นะครับ ถ้าคืนนี้ มันไม่มีสัญญาณขายนะครับมันเพิ่งขึ้นนะครับ ดูนะครับเนี่ยมันเพิ่งขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้น ADA นะครับคืนนี้ถึงพรุ่งนี้นะครับ ก็มีโอกาสไป 1.3 นะครับไป test 1.3 แล้วย่อลงนะครับ ย่อลงนะครับสำหรับ4ชั่วโมงนะ คิดว่า 1.3 น่าจะไม่สามารถผ่านได้นะครับดูจาก Fibo เมื่อกี้ว่าเล็กนะครับแต่นี่เป็น Fibo ใหญ่สำหรับ ราคาที่ลงมาจาก 1.7 นะครับอันนี้เป็น Fibo ที่ลงมาจาก 1.7 ราคาที่ถือว่าแข็งในสมัยที่ก่อนจะเทลงมาตามเพื่อนนะก็ ผมก็วัดลงมานะครับวัดลงมา ก็ถือว่าราคา 1.3 มี2 Fibo นะครับ ถ้า Fibo ใหญ่มีไหมไม่มีนะครับ Fibo ใหญ่ไม่มีเป้าใหญ่ก็ยังเหมือนเดิมเมื่อกี้ถ้าใครฟังนะครับ เป้าใหญ่ไม่มีนะครับเป้าใหญ่คือจะขึ้นอย่างเดียวนะครับก็เป้าเล็กก็ชน 1.3 แล้วลง นี่อาจ จะเป็น pattern ได้นะครับ pattern ให้ ถ้าเกิดวัดจากตรงนี้นะ นี่คือ B นะครับ ขึ้นมา C นะครับ ก็อาจจะ test 1.2 อีกทีหนึ่งนะครับ อาจจะ ตรงนี้ดีกว่า นี่นะครับ นี่นะครับ ก็อาจจะเป็น pattern ได้แต่ผมมองว่า ผม นี่นะครับ หลุดแท่งนี้นะครับเมื่อกี้ไม่หลุดนะครับมีการย่อแต่ตอนนี้หลุดแล้วนะครับแล้วไปยืนเหนือราคา Fibo ตรงนี้ด้วย Fibo เล็กนะครับ ยืนเหนือ Fibo เล็กได้นะครับแล้วเดี๋ยวอาจจะมี retest แถวนี้สักพักหนึ่งนะครับน่าจะขึ้นต่อนะครับสำหรับ ADA นะครับก็ ตอนนี้หลุดนะครับหลุดขึ้นนะครับ หลุดขึ้นมานะครับแถว 1.3 นะครับคิดว่ามันน่าจะไป test 1.3 แล้วย่อนะครับอาจจะย่อไม่เยอะนะครับใครที่ คิดว่านะครับเหรียญ ADA ส่วนใหญ่คนซื้อไว้เยอะนะครับแถว 1.1 1.2 นะ น่าจะซื้อแถว 1.2 หรือเปล่านะครับอันนี้มันขยายใหญ่นะมันเลยดูเป็นแท่งลึกไปหน่อยนะครับก็ลองดูนะครับ ADA เป้ายาวนะครับเหรียญนี้ผมเคยพูดไว้นะครับไม่เหมาะกับการเล่นสั้นนะครับแต่ถือยาวนะครับถ้าใครรับต่ำๆถือยาวกำไรเยอะมากนะครับ ก็ต้องรอไปนะครับรอไปก็นี่นะแนวใหญ่นะครับ อาจจะเป็นอย่างนี้นะครับ อาจจะเป็นอย่างนี้นะครับ แนวต้านใหญ่นะครับอาจจะวิ่งมา ชนตรงนี้นะครับ ชนตรงนี้นะครับไม่ถึง 1.39 นะครับเพราะว่า อาจจะวิ่งมาชนแถว เดี๋ยว น่าจะ 1.39 นะครับ นี่นะครับ ลองมองดูนะครับ เป็นถ้าใครเล่นสั้นก็ลองมองดูตามแนวกั้นนะครับแนวกั้นผมขอเรียกว่าแนวกั้นนะครับส่วนนี้เป็นแนวรับแนวต้านนะครับแนวต้าน 1.3 ตรงนี้เป็นแนวกั้นเฉยๆนะครับ ก็มันจะหยุดตรงนี้ผ่านไม่ผ่านก็อยู่ตรงนี้นะครับ ก็ยังมองว่าระยะยาวนะครับระยะยาวถ้ากราฟ4ชั่วโมงก็ดูได้แค่นี้นะครับ ส่วนกราฟวีก็เดี๋ยวย้อนกลับไปดูนะครับก็ที่ผมพูดไว้นะ นี่นะครับยังไงก็ต้องกลับไปที่ 1.5 ให้ได้นะครับ คิดว่าน่าจะเร็วพอนะครับสำหรับ ADA นะครับ ยังไงเจอกันคลิปหน้านะครับถ้ามีอะไรก็คอมเมนต์ใต้คลิปนะครับก็ กดไลค์กดติดตามไว้จะได้ไม่พลาดนะครับถ้าใคร มองดูกราฟแล้ว ดูแล้วไม่จบนะครับสงสัยนะครับก็คอมเมนต์ใต้คลิปนะครับหรือกดลิงก์ กลุ่มไลน์นะครับเข้ามาเลยนะครับพูดคุยกันได้นะครับผมก็อยู่ในห้องตลอดนะครับก็ถ้าอยู่หน้ากราฟก็จะพูดคุยกันให้นะครับก็สามารถดูให้ได้นะครับถ้าเกิดมันมาไม่ตามคลิปหรือว่าใครที่สงสัยว่า ราคาตรงนี้ขึ้นไหวไหมราคาตรงนี้ลงมาเท่าไหร่อย่างเงี้ยประมาณนี้ผมจะตอบได้นะครับแต่ถ้าใครถามเกี่ยวกับการลงทุนผมตอบไม่ได้นะครับยังไงก็ต้องลองคิดกันดูนะครับ ก็ ADA ก็ยังไม่มีอะไรนะครับผมก็มองเป็น3เหรียญยอดฮิตที่จะกลับตัวไวหลังจาก BTC กลับตัวนะครับก็เจอกันคลิปหน้าครับผมครับ